มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกันนะในช่วงนี้นะ ขอเสนอคำว่า สติ นะเป็นคำพยางค์เดียวนะสั้นๆ แต่ความหมายความสำคัญมหาศาลมาก นะ สตินี้ นะมีมาตั้งแต่เกิด นะของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสัตว์ นะย่อมมีสติด้วยกันทั้งนั้นแต่เป็นสติที่ธรรมชาติให้มา เป็นสติที่สำหรับใช้ในการดำรงชีวิตนะเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้นี่ก็เรียกว่าสติตามสัญชาตญาณสติตามธรรมชาติ สัตว์จะดำรงชีวิตอยู่ได้ก็ต้องอาศัยสติชนิดนี้นะคนจะดำรงชีวิตอยู่ได้ก็ต้องอาศัยสติชนิดนี้นะเดินไม่ตกหลุมตกล่องเดินไม่ชนนั่นชนนี่เพราะมันมีสติ นะ แต่สติ ชนิด ที่จะเป็นไปเพื่อการเบื่อหน่ายคลายทุกข์เป็นเพื่อการระลึกถึงกุศลละอกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องฝึก และสติชนิดนั้นไม่มีในสัตว์เดรัจฉาน แต่มีในมนุษย์ที่มีการพัฒนาขึ้นมานะสติ ชนิดนั้นนะพระศาสดาเรียกว่า สัมมาสติ นะหรือสติปัฏฐานนะคือมีสติอยู่ในสี่ฐานคือฐานกาย ฐานเวทนาฐานจิตและฐานธรรมสติชนิดนี้เป็นสติที่เป็นไปเพื่อการ ระลึก และเป็นการ ให้เห็นความจริง นะ ระลึกคืออะไร ก็คือมีสติระลึกถึงกายนะกายจะกระทำนะกายจะเคลื่อนไหวจิตจะเคลื่อนไหวมีสติระลึกรู้ นะส่วนการเห็นความจริงก็คือมีสตินะ ไปรู้แจ้งในความเป็นจริงนะของกายของใจของสรรพสิ่งทั้งหลายของสังขารทั้งหลายว่ามันเกิดมันดับมันไม่เที่ยง สติชนิดนี้จึงเป็นสติเพื่อการเบื่อหน่ายคลายทุกข์ เป็นสติที่ต้องฝึกนะไม่มีใน เดรัจฉานแต่มีในมนุษย์ แต่มนุษย์ก็ต้องฝึก โดยอาศัยสติที่เป็นสติสัญชาตญาณและมีการพัฒนาขึ้นมา ฝึกจนเป็นสติปัฏฐาน นะ ตอนนั้นการเจริญสติ นะที่กล่าวถึงจึงเป็นการเจริญสติที่ประกอบด้วยสิ่งที่เรียกว่าสัมปชัญญะ เมื่อสติรวมกับสัมปชัญญะนะจึงเรียกว่าสัมมาสตินะหรือสติปัฏฐาน นะ ดังนั้นการเจริญสติปัฏฐาน นะจึงเป็นสิ่งที่ต้องเจริญ นะต้องเจริญ อริยสัจสี่ในสี่ประการนะทุกข์ ให้รู้สมุทัยให้ละ นิโรธให้แจ้ง มรรคให้เจริญนะตัวมรรคนี่แหละก็ตัวสติปัฏฐานต้องเจริญให้มากเจริญให้บ่อย นะรู้ทันกาย รู้ความเป็นจริงของกาย รู้ทันเวทนา รู้ความเป็นจริงของเวทนา รู้ทันจิต รู้ความเป็นจริงของจิต รู้ทันธรรม รู้ความเป็นจริงของธรรม นะนี่คือสติปัฏฐาน ซึ่งมีอำนาจที่จะยับยั้ง ความทุกข์ได้นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไปนะและที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ